สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงหลายคนถามมาเยอะตั้งแต่ไลน์นะคะเนี่ยก็ถามไลน์นี่ก็นี่ก็ถามไลน์มานะคะคือทุกคน พูดถึงและก็เป็นห่วงเรื่องสินมั่นคงประกันภัยความหมายของ ที่เขาเพิ่งประกาศล่าสุดนั่นคือยื่นฟื้นฟูยื่นฟื้นฟูกิจการกับ ศาลล้มละลายอะไรสักอย่างนะคะก็ ทำให้ทุกคนเป็นห่วงกังวลเรื่อง เงินที่จะได้รับนะคะต้องบอกอย่างนี้นะคะวงในวงนอกที่บอกมานะคะการยื่นฟื้นฟูกิจการของสินมั่นคงประกันภัยในศาลล้มละลายตอนนี้ต้องบอกอย่างนี้นะคะทุกคนฟังดีๆ การยื่นล้มละลายครั้งนี้ทำให้สินมั่นคงประกันภัยนะคะสามารถหยุดจ่ายเคลมสินเชื่อต่างๆอัตโนมัติทันทีความหมายคือตอนนี้เขาหยุดจ่ายสินเชื่อแล้วนะคะใครที่ยังไม่ได้ตอบไม่ได้เลยค่ะว่ามันจะได้เมื่อไหร่การยื่นล้มละลายครั้งนี้ก็คือเขายังยืนยันว่า เขาจะหาทุนเพื่อมาชดเชย มาจ่ายสินเชื่อต่างๆที่ยังค้างสำหรับผู้ที่ยังค้างโควิดอยู่นะคะตอนนี้ประมาณนั้นแต่ว่าตอบไม่ได้เลยว่า จะได้เมื่อไหร่ ตอนแรกที่ทุกคนให้เช็ค30วัน15วันก็ระบบมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะพอหลังจากที่เขายื่นฟื้นฟูกิจการนะคะทำให้บริษัทหยุดจ่ายอัตโนมัติเลยนะคะความหมายคือหยุดจ่ายทันทีซึ่งเป็นสิทธิ์ตามกฎหมายของการยื่นล้มละลายอันนี้คือความเข้าใจนะคะแต่ว่าถ้านอกเหนือจากนี้ถ้าใครยังได้เงินอยู่ ในช่วงระยะเวลานี้ก็ไม่ทราบนะคะทุกคนเป็นห่วงนะคะความหมายคือแบบเห็นใจเนาะทุกคนก็รอเงินกงรอเงินก้อนกันอยู่พอมาเป็นแบบนี้คือ ก็ไม่แน่ใจว่าจะหวังได้มากน้อยแค่ไหนนะหรืออาจจะเร็วๆนี้อาจจะกลับมามีทุนจ่ายประกันที่เหลือให้หมดเกลี้ยงหรือ ล้มละลายไปเลยอันนี้พูดแบบว่า <laughs> หยาบๆเลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็เห็นใจทุกคนนะคะให้ทุกคนทำใจไว้บ้างนะคะแล้วก็ ตอนนี้ก็เหมือนทุกคนตรวจสอบทุกวี่ทุกวันรอ SMS ทุกวันมันเสียสุขภาพจิตเข้าใจอย่างมากเลยมันเข้าใจอย่างมากเลยนะเพราะฉะนั้นแล้ว เป็นกำลังให้ช่วยกำลังใจให้ทุกคนนะคะสู้ๆมันตอบไม่ได้จริงๆเลยนะคะว่าสถานการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นแล้ว ให้หวังแค่ 50% พอที่เหลือก็อย่าเพิ่งคาดหวังเพราะว่ามันจะเจ็บปวดนะคะใครที่อยากได้อะไรก่อนที่ว่าท่านจะได้เงินก้อนนี้มาทำนู่นนี่ ก็ต้องทำใจ move on ก่อนนะคะก็ทำอย่างอื่นก่อนเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่บอกได้ตอนนี้ก็คือเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องทำใจแล้วก็ รอประกาศไปเรื่อยๆล่ะค่ะพอเขายื่นฟื้นฟูเหมือนที่บอกมันก็คือการล้มละลายอะนะแต่ว่าเขาก็ยังประกาศอยู่ว่าเขาจะหาทุนเพื่อมาจ่ายหนี้ที่เหลือประมาณ 30,000 ล้านอะไรของเขาน่ะ เขาประกาศอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็มี50-50เนาะ1 50ก็คือแบบ มีทุนกลับมาจ่ายทุกคนได้ซึ่งมันกำหนดระยะเวลาไม่ได้เลยนะคะทุกคน มันไม่สามารถมันอาจจะเป็นปีหรือ2ปีด้วยซ้ำไปนะคะหรือมันจะเร็วกว่านั้นทุกอย่างมันตอบไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นรอติดตามข่าวแล้วกันเพราะว่าคำพูดดิฉันบอกพวกคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นคำพูดที่รู้สึกทำให้พวกคุณรู้สึกหมดหวังแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะไม่ต้องเชื่อคำพูดดิฉันตามข่าวได้เลยในสถานีหรืออะไรในช่องข่าวต่างๆที่พวกคุณไว้ใจไปตามข่าวได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้ว อยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะ move on หน่อยแล้วก็ไม่รู้พูดอะไรให้กำลังใจอย่างเดียวแล้วกันสู้ๆค่ะ